โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผม XTV Studio นะครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า MINECRAFT นั่นเองมาขอว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ขยายให้มันเต็มๆจอ ผมบอกแล้วมันขยายไม่ได้คือโปรแกรมอัดผมว่ามันทำไม่ได้นะครับผมนะโอเคถ้างั้นก็ช่างมันช่วงนี้เป็นหวัดนะครับผมนะไม่ได้ติดโควิดนะจำไว้ โปรแกรมผมก็คือ Bandicam นั่นเองนะครับผมนะคือพออ่านแล้วแต่ไฟล์มันเสียนะครับผมนะก็เลย ต้องเริ่มใหม่หมดเลย โอ้แย่มาก ไม่เป็นไร ผมอยู่ในเวอร์ชันของ Snapshot 20W 13B นะครับผมนะ ก็จะนี่ยังไม่ใช่ตัวเต็มเนาะ ต้องไปโหลด Snapshot เอาเองถึงจะเล่นได้นะครับผมนะ โอเค ถามว่าพี่ครับพี่จะเล่นบทออนไลน์ไหมก็อาจจะมีเล่นบางครั้งนะผมนะ นี่ของนะผมอ่านไปแล้ว XTV Survival ซึ่งก็ลาก่อนนะ ไม่ปะตาย ผมจะตั้งเหมือนเดิมเลย XTV Survival ละกันนะ ส่วนชีตก็เปิดไปละกันโบนัสเชสไม่ผมไม่ต้องการเพราะผมเทพแล้วนะ มาเริ่มกันเลย 3 2 1 ปั๊บ นี่เป็นไง รอโหลดก่อน มาแล้วมาแล้ว ถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ใส่ skin อื่นทำไม skin พี่เป็นอันเล็กอ่ะ ผมขอบอกเลยนะครับผมนะว่า คือในเวอร์ชัน Snapshot เนี่ย ผมไม่สามารถใส่ skin ไปได้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเดี๋ยวนะ มันไม่จริงใช่ไหม นี่ผมอยู่กลางเกาะอีกแล้ว ตอนที่ผมอัดไปตอนแรกผมก็อยู่กลางเกาะโอ้ my gosh โอ้โหทำไมมันต้องอยู่แต่กลางเกาะเนี่ยฮะ ไม่ค้าแกเป็นกับฉันไหมถึงจะมีทะเลก็เถอะ หวัดดีปลาโลมา อะไรนะ วิธีการเริ่มเล่นเกม MINECRAFT อันดับแรกในโหมด Survival นั่นก็คือ นะ นั่นเลยครับ มันก็มีแค่วิธีนี้นี่คือวิธีปกติเลย ก็ part แรกอาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่ part หลังๆเนี่ยรับรองสนุกแน่นอนนะ โอเค ชิปเป็นไง เก็บมาเยอะๆเลยคืนแรกต้องใช้ แล้วผมได้ข่าวว่าเขาเพิ่มแคมป์ไฟมาด้วยใช่ไหม ไปหนึ่งนะครับพ่อเรียก อะไร โอเคก็มากันแล้วนะครับผมนะ โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ ผมเผลอวางบล็อกเปล่าวะไม่น่าใช่ เอาแล้วนะ โอ้ยแป๊บนึงดีกว่าปุ๊บนี่ ก็เพิ่งจะเริ่มเล่นในคอมก็อาจจะไม่ถนัดนะครับผมนะเคยเล่นในโทรศัพท์มาก่อนเนี่ยจริงปะ ผมจะทำการคราฟขวานก่อนเลยนะ เรียบร้อยนะครับผมนะได้ขวานกันมาแล้วโอเค และได้เวลาถางป่าทุย เราจะมาตัดไม้ทำลายโลกกันนะครับผมนะ snapshot ใหม่ก็ออกมาแล้วแต่ผมยังไม่มีเวลาลงขนาดนั้นนะครับผมนะโอเค snapshot นี้เป็นการอัปเดต Nether นะครับผมนะถ้าถามว่าผมจะรีวิว snapshot หรือเปล่าผมจะไม่รีวิวนะครับผมมีช่องที่รีวิวดีอยู่แล้วนะครับผมนะคือ ผมแนะนำเลยนะสตีฟคุงนะครับนะเขาเก่งมากเลยโอ้โห แนะนำช่องเขาเลยนะครับผมนะช่องผมก็เพิ่งจะเริ่มนะจะไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้หรอก ในคอมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอัดด้วยนะครับผมนะนานๆทีจะโผล่มา เพราะผมยังไม่มีเวลาขนาดนั้นมันติดอะไรเนี่ย ชิป นี่ไรนี่ไร คืนแรก พอต้นนี้หมดก็พอแล้วนะครับผมนะ ไม่ได้ใช้มากคืนแรกได้มาเท่าไหร่19เลยเหรอ โอ้ยเป็นหวัดผมเป็นคนแพ้ฝุ่นนะครับผมนะ ก็เลยจะเป็นหวัดโอ้ย ช่างมันเอาแค่นี้ก็ได้ ผมเอาโต๊ะคราฟไปไหนนะตรงนั้นใช่ไหมหนึ่ง นี่ไง แล้วสิ่งที่ผมจะคราฟต่อไปนั่นก็คือ pickaxe นั่นเองนะครับผมนะถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ craft ดาบ ผมจะ craft ดาบหินมากกว่านะครับผมนะ แป๊บนึง หาพื้นที่เหมาะๆในการขุดลงไปข้างล่างดีกว่า ถ้างั้นผมจะขุดโอ้ยมันเป็นทางขึ้นโอเคถ้างั้นตรงนี้แล้วกัน ถ้างั้นขุดผมจะขอ craft shovel ก่อนเลยนะครับผมนะโอเคถ้าถามพี่ครับพี่จะดูวิธีการ craft ไหมก็อาจจะดูบ้างบางครั้งเดี๋ยวพยายามจะไม่ดูแล้วกันนะครับผมนะแต่ของใหม่ๆผมก็อาจจะดูหน่อยนะครับผมนะ นี่ไงเจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ผมเล่นไปตรงที่โปรแกรมอาจพังอะครับเชื่อไหมว่าผมมาขุดลงไปผมก็เจอถ่านเลยซึ่งถือว่าโชคดีมากแต่ครั้งนี้น่าจะไม่เจอหรอกมั้ง ใช่แล้วน่าจะไม่เจอแหละ เพื่อความรวดเร็วในการขุดและเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนี่ยก่อนอื่นเราต้องคราฟสิ่งนี้ แล้วพอสิ่งนี้เสร็จเนี่ย ก็สิ่งนี้ต่อเลย เอาพี่ครับทำไมพี่ดูช้าจัง ไม่ใช่อะไรนะผมไม่มีเมาส์อ้าวแล้วพี่เล่นได้ไงมันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมนะโอเค เฮ้ย ไม่จริง Herobrine โผล่มาปะเนี่ยเจอถ่านเหมือนกันเลย อาจจะเจอแค่ก้อนเดียวถ้าเกิดเป็นในรอบที่แล้วเจอเป็นกองเลย เวอร์ชันใหม่น่าจะไม่มี Herobrine แล้วผมว่า มีหินทรายด้วยเหรอนั่นไงว่าแล้ว เลยไม่เดินเข้าไปนะเมื่อกี้ โอเค แต่ฐานก้อนเดียวมันไม่พอที่จะทำ ไม่พอที่พวกจะเผาอาหารแต่ไม่เป็นไรผมได้ยินว่ามัน craft campfire ได้ก็คือแบบนี้ใช่ไหม ไม่รู้นะถูกป่ะนะ ใช่ด้วย ได้ไปแค่อันเดียว มันมีสารอันเดียวไง เราจะมาดูแคมป์ไฟกันเลย แล้วเราจะทำให้ พื้นที่เราเนี่ยสว่างขึ้นด้วยนะ มาเอาตรงนี้กันปั๊บเน่โอ้โหแคมป์ไฟเอาควันติด เมาควันไม่ใช่แหละ มาเราทำการไปหาอาหารกันเลย ใช้คีย์หลัก หาอาหารกันดีกว่า ซึ่งอาหารแล้วก็มีล้อมรอบตัวเราเลย อุ้ยมี sugar cane ด้วย ตอนแรกก็เหมือนเห็นอยู่ ใช่ด้วย ผมจะขอตบแค่ข้างบนก่อนแล้วกัน ไอ้ตบไปทั้งหมดเลยดีกว่า เดี๋ยวปลูกใกล้ๆบ้านเราดีกว่า ความคิดดี กลางเกาะเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไม่มีพวกสัตว์ ไม่มีแกะพวกเนี้ย โอ้โห มันเลยจะไม่ค่อยดีสำหรับเราเท่าไหร่นะ โอเคเลย ปลูกไปตรงนี้ เราทำการไปหาอาหารกัน ว้าว ผมเจอปลาแล้ว ฮะ แค่ลงน้ำได้ achievement แล้วเหรอ มาง่ายจัง เชื่อ ข้ามาแล้วปลา จงมาเป็นอาหารอันโอชะ เยอะ กะโอ้ย ไปไหนแล้ว นี่ไง ชื่อ ดาบหิน ดาบหิน ได้ตัวหนึ่ง ขออากาศก่อน ขอออกซิเจนก่อน เอ้ย มันลงไปข้างล่างอะ มันจะดำขึ้น มันจะขึ้นไปข้างบนไม่ทัน อู้ ทันด้วย ชิบ ได้มา2ตัว ขอ4ตัวเลยแล้วกัน เอ้ยชอเฮ้ย ว่ายน้ำใช้ ค่าอาหารด้วยอ่ะ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย เพราะมันหาเร็วมาก โอเค ได้4ตัวแล้ว มาแล้วขึ้นไปกัน แล้วมันสามารถทำอาหารได้ด้วยใช่ไหม มันสามารถทำได้สูงสุด4ตัว ตัวละ30วิที่ผมดูมันไม่ผิดนะ โอ้ไม่ใกล้จะมืดแล้ว ทางการเอาโต๊ะคราฟลงไปกันร้อย ตามฉันมาสีเจ้าโต๊ะครับ มาเรากินปลาดิบ ทุยไม่เอา แล้วทำการกินปลาไปด้วย ว้าว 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 ไม่ใช่แหละ มาเราทำการวางโต๊ะครับ ที่เราจะค้าต่อไปคือ furnace นั่นเอง มา furnace เอาทำไมไม่รวมกัน ชืบ นี่ไง furnace เอาแค่อันเดียวพอ นี่ไง furnace แต่ที่เรายังไม่มีนั่นก็คือ เรายังไม่มีขนแกะแนว แล้วพวกไอ้พวกซอมบี้จะเกิดแล้ว เย่เย่ เอาเด้งมา มันเด้งเลยเหรอ อุ้ยเด้งเลย เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่ ว้าว เร็วนะเนี่ย ให้เจอกับ furnace เร็วๆครับ น่าจะนี้น่าจะเร็วกว่า เพราะ30 บีมันได้ทุกตัวเลย มาเลยกินกันเงียบเต็มเลยว่ะ เราจะทำการหาอะไรนะเหรอ หาถ่านเนี่ยแหละ แล้วถ่านเอาจากไหนเนี่ยเหรอ <laughs> เอาจากไม้ไงแหละ เอาแค่อันเดียวก่อนแล้วกัน เราจะได้เป็น charcoal ไม่ใช่โคนะเป็น charcoal แทน นี่ไง torch ให้ทำมา4อันก็เหลือเฟือแล้ววันแรก นี่ ว้าว เป็นไง วายตก torch เฉย นี่เนี่ย โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ สำหรับนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะ ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในคอมต่อไปเรื่อยๆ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 เลยนะครับผมนะจนถึงล้านปีถุยไม่ใช่แหละ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาในคลิปนี้นะครับผมนะ บ๊ายบายนะผม สวัสดีครับ เย้